โอ้สวัสดีวันคริสต์มาสอีฟทุกคนด้วยนะครับผมนะ ก็วันนี้ก็อยู่กันใน map Build a Boat เนาะก็ เอ่ออีเวนต์คริสต์มาสปีนี้ของ Build a Boat ก็ง่ายๆเลยครับ ให้ไปตีบอสเนาะกดคำว่าเมนูเนาะกดที่คำว่า Quest นะครับ แล้วก็เป็น Winter Battle นะครับ เราก็จะวาร์ปไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็ไปตีบอสนั่นเองนะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการชนะนั่นเอง ถ้าชนะนะครับก็จะได้เป็นส่วนของกล่องนี้มานั่นเองนะครับ เป็นกล่องสีทองเนาะแล้วก็ได้บล็อกทองตามปกติเลยนะเอฟเฟกต์ก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ ก็ ผ่านด่านก็จะได้กล่องของขวัญด้วยนะครับ เป็นไม่สิเป็นกล่องล่าสมบัตินะครับ ประมาณนี้กล่องนี้กล่องนี้แล้วก็กล่องนี้นั่นเองนะครับสามกล่องนี้เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวใจตีบอสจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะครับโอ้ โอเคครับผมก็กดที่เมนูแล้วกดที่ quest นะครับ เป็น Winter Battle นะครับ กด Join Quest ไปเลยเนาะสามารถจอยกับคนในเซิร์ฟได้นะครับ สมมติผมนากับน้องก็ต้องรอสามสิบวิเนาะก็รอสามสิบวิว่ามีใครจะเข้ามาบ้างเนาะเล่นกับเพื่อนได้เนาะผมก็ไปกันสองคนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะถูกวาร์ปนะครับ เรากำลังจะวาร์ปไปตีบอสเนาะ Winter Place นั่นเอง นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เราก็จะวิ่งไวนะครับ แล้วเราสามารถชาร์จได้ด้วยเนาะ ชาร์จตีนะครับ นี่เป็นการปาหิมะนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลยว่า wave แรกจะเป็นยังไงนะครับ น้องฟุกมา
ตีตีตีทำไม
ไม่ใช่น้องฟุก มันจะมีทหารมาให้ครับ นี่ map ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สวยมากเลยนะทุกคน นี่ไงทุกคนมาแล้ว ทหารนะครับ กดคลิกไปรัวๆเลยทุกคน นี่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 ค่าหนึ่งตัวเราก็จะได้หนึ่งบาทด้วยนะครับ ก็มาปั๊มตังในนี้ได้เลยเนาะ ก็เป็นอะไรที่ง่ายมากๆ กด shift lock ไปด้วยนะ เออ นี่ก็ตีง่ายขึ้นนะครับ
Amazing
เออ ก็ก็เกมไอปีนี้สนุกดีนะ เออ ชิว เอาว่ะ จิ้ว นี่ไง บาถ้าชาร์จตันปาทีเดียวแตกเลยฟุก ช่างมันเถอะเสียเวลา
ไม่โดนแล้วเนี่ย
ชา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  ไง เดี๋ยวเรา อุ้ย นี่ไงทุกคน ถึง wave ที่สองแล้วนะครับ อ่า คุกกี้เริ่มมาแล้วนะครับ ก็คุกกี้เพื่อนรักเรานะครับ แพทก่อนนะ เออ <laughs> คุกกี้เพื่อนรักเราปีที่แล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตัดไป wave รอ wave ที่สามเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ มาถึง wave ที่สามกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นคุกกี้นะครับ แล้วก็พอหลังท้ายๆ wave ก็จะมีคุกกี้ตัวสีม่วงมานั่นเองนะครับผมนะ
To you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ไอ้มือ sniper เราหลบหลัง
อือหือ wave หกเริ่มยากแล้วนะครับ
เราหลบหลังตายแมนได้นะ
อ๋อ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 เฮลแอะแตก
เอ้าแต่วะเราเมื่อเราหลบหลังผู้ตายแมนได้
โอเคครับ ก็การตีมอนก็ประมาณนี้เลยแล้วกันหุ้ยเราสามารถเกิดใหม่ได้ทุกคน เอ้าตอนแรกผมอ๋อเรามีสามหัวใจนะทุกคน
เอาหัวใจผมลดไปหนึ่ง
โอเคครับทุกคน ก็ถ้าตายครบสามรอบก็จะไม่เกิดใหม่แล้วเนาะโอเคครับผมก็เหลืออีกสองหัวใจ
ไม่แต่หัวใจผมลดอ่ะ
โอเคครับผมก็กดที่เมนูแล้วกดที่ quest นะครับเป็น Winter Battle นะครับกด join quest ไปเลยเนาะสามารถจอยกับคนในเซิร์ฟได้นะครับสมมติผมนากับน้องก็ต้องรอสามสิบวิเนาะก็รอสามสิบวิว่ามีใครจะเข้ามาบ้างเนาะเล่นกับเพื่อนได้เนาะผมก็ไปกันสองคนนะครับ เงียบก่อนเปรียบนี่ปาก่อนได้เปรียบโอ้โหฟุกอือหือชาตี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 
โอล่าเลยดิโอล่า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 
ชาตีโอล่าเลยโอล่าเลยครับโอล่าโอ้โหโอ้โหจำจำจำฟุกจำจำอือหือเกือบโดน มันใช้ skill กระโดดใส่เรานั่นเอง ก็ไม่รู้ว่า damage แรงหรือเปล่าแต่ก็ไม่โดนจำจำจำอือหือ จำอือหือโดนไหมเนี่ย
เอาพี่
ไม่รู้แต่ใส่
พี่เลือดเลือดมันทะลุไปแล้ว
ใส่ยับยับ เอาเฮ้ยไม่นะ
พี่เลือดเลือดมันทะลุไปแล้ว
เดี๋ยวนะทุกคนเราชนะแล้วเหรอ เฮ้ยทุกคนเราชนะแล้ว
พี่ดูเลือดเลือดมันทะลุเลย
<laughs> เห็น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  โอเคทุกคนน่าจะชนะแล้วนะ มีหรือมีต่อ
โอ้ยของเปิดด้วย
เฮ้ยทุกคนนั่นเองเราต้องไปเก็บกล่องนั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้โอเคได้ห้าสิบโกแล้วก็ได้สองกล่องสองกล่องนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเล่นได้รอบเดียวหรือเล่นได้หลายรอบนะครับแต่ก็สนุกดีนะครับมาเล่นกันได้นะทุกคน สำหรับอีเวนต์ map Build a Boat ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอีเวนต์ Build a Boat ปีนี้ใครคิดเห็นยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบก็ฝากคอมเมนต์ด้วยเนาะโอเคมีปลาหิมะด้วยนะครับชาร์จได้ก็สนุกมากเลยนะครับถ้าใครอยากมาลองเล่นด้วยตัวเองนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ map ไว้ด้านล่างเลยนะครับก็กดตามที่ผมบอกเลยนะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมกดได้เลยเนาะทางขวาเนี่ยนะโอเคกดไปเลยกดไปเลยกดเลยกดเลยเร็วกด
กดคลิกคลิกคลิก
โอเค กดซับด้วยโอเคบ๊ายบาย